สวัสดีเพื่อนๆชาว creator ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับฝากระโปรงท้ายปิดไม่ได้นะครับสำหรับ S-Class W22 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีการเป็นยังไงครับผมไปกันเลยครับ นี่เลยครับทุกคน S-Class W222 นะครับ ปัญหาของลูกค้าก็คือนะครับ เวลา คือของลูกค้าปัญหามาก็คือ ฝากระโปรงท้ายปิดไม่ได้นะครับ ก็เราก็มารีเซ็ตกันนะมารีเซ็ตกันนะครับ ก็เบื้องต้นก็ที่ปุ่มสวิตช์ ฝาท้ายนะครับ ก็ เปิดนะครับ เปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ กดลงไปนะครับ กดไปแล้วก็แช่ไว้ประมาณสัก 5-6 วินะครับ แช่ไว้แล้วก็ ค่อยปล่อยนะครับ แล้วก็มา test ดูนะครับว่าจะขึ้นไหมข้างหลังครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดนะครับ ปิด เดี๋ยวเราปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่คือ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ในการรีเซ็ตฝากระโปรงท้ายนะครับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็นี่เลยครับนี่ครับ สวิตช์ฝาท้ายจะอยู่ประตูหน้า ฝาข้างล่างนะครับ ก็เปิดปกตินะถ้าเรากดแล้วมันเด้งขึ้นมานะครับ เราก็มารีเซ็ตตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า memory เขาอาจจะ error นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ เราก็ต้องมารีเซ็ตใหม่นะครับ ด้วยตรงนี้นะครับผม นะครับ โอเคครับทุกคนนะครับนี่ครับ S Class นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ